A5 ค่ะ
A5 นะครับล่างซ้ายสุดเลยนะครับเชิญครับมีเลข4เลข4เลข5เลข8นะครับ
ได้แล้วค่ะ
เชิญครับ
5ลบ4เท่ากับ1ค่ะ4ลบ1เท่ากับ3 3คูณ8เท่ากับ 24ค่ะ
24
ถูกต้องครับ
โอ้โห
โอ้โห เรียกว่าประเดิมข้อแรกแบบไม่ธรรมดาจริงๆนะครับน้องเตย
ไปต่อช่องที่2ช่องไหนครับ
A4 ค่ะ
A4 ขึ้นไปนะครับ
เออขึ้นบนเลย
1,000 บาทนะฮะเลข3เลข7 12แล้วก็8ครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้เอาเหรอเชิญครับ
8ลบ7เท่ากับ1 3ลบ1เท่ากับ2
ครับ
2คูณ12เท่ากับ24ค่ะ
โอ้เร็วมาก
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
โอ้
ไปต่อนะครับช่องที่3ช่องไหนครับ
B4 ค่ะ
B4 ขยับไปทางขวานะครับมีเลข1เลข2เลข2เลข4ครับ
ครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเชิญครับ
4คูณ2เท่ากับ8 2บวก1เท่ากับ3 8 คูณ3เท่ากับ24ค่ะ
ครับ ถูกต้องครับไปต่อครับช่องไหนครับ
C4 ค่ะ
C4 ไปทางขวานะครับเลข3 6 7 13ครับ
ได้แล้วค่ะ
เชิญครับ
13ลบ7เท่ากับ6 6คูณ3เท่ากับ18 18บวก6เท่ากับ24ค่ะ
โอ
ถูกต้องค
้
โอ้โหมาดีมากมาดีมาก
รับไปต่อครับช่องต่อไปครับตอนนี้สะสมไปแล้ว 1,000 บาทนะฮะ
อืมยอด
D4 ค่ะ
D4 นะครับมูลค่า 2,000 ครับ6 6 60ครับ
ได้แล้วค่ะ
ไวมากเชิญฮะ
10คูณ6เท่ากับ60ค่ะ
ครับ
6คูณ6เท่ากับ36 60ลบ36เท่ากับ24
เอ้ย
โอ้โห
ถูกต้องครับ เก็บไปแล้ว 3,000 บาทช่องต่อไปช่องไหนครับ
E4 ค่ะ
E4 ไปทางขวานะ
ครับ
1770ครับ
ได้แล้วค่ะ
ไวมากเชิญฮะ
10ลบ7เท่ากับ 3 7บวก1เท่ากับ8 8คูณ3เท่ากับ24ค่ะ
ครับ ครับ
โอ้โห
ถูกต้องครับ ไปต่อครับ
E3 ค่ะ
E3 ขยับข้างบนนะฮะอีก 3,000 บาทครับเลข2357ครับ
ครับครับ
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ย
เชิญครับ
7คูณ3เท่ากับ21 5ลบ2เท่ากับ3 21บวก
ครับ ครับ
21
3เท่ากับ 24
บวก3เป็น 4
โอ้โห
ถูกต้องครับ
โอ้สุดยอด
ตอนนี้สะสมไปแล้ว 6,000 บาทไป
อะไรมันจะง่ายขนาดนั้น
เวลาเหลือๆเลย
ต่อช่องไหนครับ
D3 ค่ะ
D3 ไปทางซ้ายครับ
ทางซ้ายแล้วครับ
1 1 1 12ครับ
ได้แล้วค่ะ
เชิญครับ
1บวก1เท่ากับ2 2คูณ1เท่ากับ2 2คูณ12เท่ากับ24ค่ะ
โอ้โห
ถูกต้องครับ ไปต่อครับช่องต่อไปครับ
C3 ค่ะ
C3 นะครับมีเลข30 11 12ครับ
ได้แล้วค่ะ
เชิญครับ
เฮ้ย
11ลบ10เท่ากับ1 3ลบ1เท่ากับ2
ครับ
2คูณ12เท่ากับ24ค่ะ
ถูกต้องครับ
เออ
ช่องต่อไปช่องไหนครับ ไวมาก
เพื่อจะไปหา 4,000
C2 ค่ะ
C2 ขยับขึ้นด้านบนนะครับ
ขยับขึ้นแล้วใกล้แล้วใกล้ความจริง
ครับ
3 9 13 13ครับ
แล้ว โอ้เวลาเหลือๆ
ได้แล้วค่ะ
เชิญครับ
13หาร13เท่ากับ1 9ลบ1เท่ากับ8 8 คูณ
ครับ
8 คูณ 3 24
3 เท่ากับ 24 ค่ะ
ถูกต้องครับ สบายสบายเลยไปต่อฮะ
โอ้ยเหลือๆเลยเวลา
B2 ค่ะ
B2 ไปทางซ้ายนะครับเก็บอีก 4,000 บาทมีเลข6169ครับ
ได้แล้วค่ะ
เชิญครับ
9ลบ6เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4
ครับ
คูณ4เท่ากับ24ค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ไปต่อครับ ช่องไหนครับ
B1 ค่ะ
B1 ขึ้นด้านบนนะครับ2 7 11 12ครับ
ได้แล้วค่ะ
โอ้เชิญครับ
11ลบ7เท่ากับ4 4ลบ2เท่ากับ 2 12คูณ2เท่ากับ24ค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ
โอ้ ย
ช่องสุดท้ายอีก 5,000 บาทครับ
สบาย
ไปทางขวานะ
ไป
2 3 11 11ครับ